พบกับ Browning M1918A2 ปืนกลเบาแต่ใจไม่เบา ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 อเมริกาต้องการปืนที่ยิงเร็วแบบปืนกล แต่คล่องตัวเหมือนไรเฟิล ผลลัพธ์คือ M1918 BAR หรือ Browning Automatic Rifle ผลงานสุดท้ายของตำนานนักออกแบบ John Browning เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 มันถูกอัปเกรดให้เป็น M1918A2 เพิ่มโหมดการยิง 2 ระดับคือช้าและเร็ว ติดขาตั้ง และพานท้ายใหม่แข็งแรงกว่าเดิม แม้จะบรรจุกระสุนแค่ 20 นัดต่อแมกกาซีน น้ำหนักเหมือนไรเฟิลทั่วไป แต่ทหารอเมริการักมันเพราะมันยิงกดแนวรบก็ได้ ลุยเดี่ยวก็ได้ และบุกแนวรบได้หมด M1918A2 BAR คือปืนกลเบาที่ไม่ได้เบาเฉพาะน้ำหนัก แต่มันเบาเพราะอยู่ในมือคนที่พร้อมลุยสุดชีวิต